คุณผู้ชมครับสิ่งที่พรรคก้าวไกลได้พยายามทำอยู่ณขณะนี้นะครับเรื่องของการผลักดันให้เกิดพรบนิรโทษกรรมแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเนื้อในมันจะเป็นอย่างไร และความจำเป็นในการผลักดันจะต้องเร่งรีบกันขนาดไหนทำไมบางอย่างต้องรีบทำไมบางอย่างไม่ทำวันนี้เรามาถกกันเพราะว่าท่านนี้เนี่ยเป็นท่านที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้บุกไปหาเลยทีเดียวซึ่งทำให้หลายคน ตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องไปหาท่านผู้นี้นะครับขอนมัสการจะบอกไงดีต้องขอต้อนรับนะครับคุณสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพุทธอิสระอดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมอดีตแกนนำกปปสครับสวัสดีครับท่านครับ
เจริญธรรมคุณขจรศักดิ์และท่านผู้รับชมรายการทุกท่าน
ครับ
วันนี้คุณ
ต้องขอประทานโทษนะครับแต่ผมก็ต้องปรับตัวเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับได้ไปเยี่ยมท่านถึงวัดเลยแต่ว่าณขณะนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้สภาพของท่าน
ก็สบายดี
ชินแล้วใช่ไหมครับกับเรื่องของการ เป็น ผู้ปกครองของวัดนะครับผม
ก็ เขามีเจ้าวาดเนี่ยปกติฉันก็ไม่ได้เป็นเจ้าวาดตอนฉันยังอยู่ในพระเหลืองตอนคุณมาหาฉันก็ยังไม่ได้เป็นเจ้าวาดฉันลาออกจากตำแหน่งเจ้าคณะตำบลลาออกจากเจ้าวาด ก็มาเป็นลูกวัดธรรมดาแล้วก็มีเจ้าอาวาสเขาดูแลและคณะสงฆ์ดูแลอยู่แล้ว ฉันก็เพียงแค่ผู้มาอาศัยวัดอยู่แล้วก็ ให้การอุปถัมภ์วัดเท่านั้นเอง